นอกจากนี้ครับที่จังหวัดสตูลได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2569 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่วัดชนาธิปัตย์เฉลิมพระอารามหลวงอำเภอเมืองสตูลโดยมีนายคณิตคงช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพร้อมด้วยคณะตุลาการอัยการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณภายหลังพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้นำผู้เข้าร่วมร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลถวายพระพรให้ทรงมีพระพลามัยแข็งแรงและทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทั้งนี้ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการแฟชั่นการออกแบบและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแบบลายผ้าพระราชทานลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเพื่อส่งเสริมอาชีพและรายได้แก่ชุมชนทั่วประเทศอีกด้วยครับ